เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกเราอยู่กันที่สนามอมตะนครเฟสเจ็ดนะครับเป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับพม่ารถถังกับเจ้าคอบบางพีนะครับ
ศูนย์ต่อสาม
เป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับเจ้าคอบบางพีกับพม่ารถถังนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ สองหมื่นบาทนะครับ
หนึ่งต่อสาม สามต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่งนะครับ
สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับห้าต่อหนึ่งแล้วครับ
มารับมารับ
บางกล้องครับบางกล้องครับ โอ้ ลองบอกลูกชายอยู่
ห้าต่อหนึ่ง
ยื่นบอกไล่หนึ่งไปเหลี่ยมมากที่หนากล้องเขาอีกแล้ว
หกหนึ่งนะครับ โอ้โหถือว่าห่าง
หกต่อหนึ่ง
เอาแล้วครับเจ็ดต่อหนึ่ง
ลูกพ่อลูกพ่ออยากไป เรียกอะไรไอ้หนูปักเขาให้
เจ็ดต่อหนึ่ง
เอาแล้วครับแปดต่อหนึ่ง โอ้โห แล้วก็สิบนาทีเกมแน่นอนแบบนี้
แปดต่อหนึ่ง
เอาละครับอยู่ที่พม่ารถถังจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างละครับ
หนึ่งต่อแปด
หนึ่งต่อแปด เอาละครับสองต่อแปด
สองต่อแปด
เอาละครับเอาโมงมา เอาแล้วครับมาแล้วครับสามต่อแปด
สามต่อแปด
สามต่อแปดนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าครอบเปิดหนึ่งเอาหมวกวางหลังเรียบร้อย ไปแล้วครับสี่ต่อแปดไล่มาทีละแต้ม แต่ก็มีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับแต่ก็ป๊อกเดียว
คนนี้ไม่เสิร์ฟไม่ได้แต้มครับ สี่ต่อแปด
สี่ต่อแปด เอาเปิดเอาแล้ว ห้าต่อแปด ห้าต่อแปดนะครับ
ห้าต่อแปด
เอาแล้วครับ หกต่อแปด เอาแล้วครับพม่าออกลูกเสิร์ฟแล้วครับ ได้มาห้า ห้าแต้มนะครับจากลูกเสิร์ฟ อย่าว่านะครับเจ้ารถถังเสิร์ฟม้วนเดียวจบ
หก ต่อแปด
ไปแล้วครับเจ็ดต่อแปด เป็นไปได้นะครับถ้ารถถังเสิร์ฟม้วนเดียวจบนะครับ
เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ เอาโมงมา เอาโมงมาโอ้โหโมงไม่ข้ามเอาแล้วครับ
แปด ต่อเจ็ด
เอาแปรกลับไปโมงมาเจ้าครอบโมงไป เอาแปรกลับไป เอาแปรกลับมาเจ้าครอบโมงไปเอาแล้ว อยู่ที่พม่ารถถังนะครับเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้ม พม่ารถถังได้มาจากลูกเสิร์ฟหกแต้มรวดนะครับ
เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดเอาเสิร์ฟไปแล้วเอาเปิดไปเอาโมงยอด เอาโมงมาเรียบร้อย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับความมันบังเกิดนะครับตอนนี้นะครับอมตะโดนพม่าล้อมสนามไว้นะครับที่อมตะเฟสเจ็ด ฝั่งนู้นเห็นยืนรอบสนามมีแต่พม่านะครับเพื่อนบ้านเราเองนะครับ ซ้ายขวาข้างหลังนะครับเป็นชาว Myanmar นะครับ
แปดต่อแปด
แปดต่อแปดเอามาที่เดิม โอ้
ออก
เอาแล้วครับ เก้าต่อแปด
เก้าต่อแปด
เก้าต่อแปดเอาเสิร์ฟมาที่เดิมเปิด เอาแปรมาเอาหมวงไปเอา
แปดต่อเก้า
แปดต่อเก้านะครับ เอาละครับ เอ้าโบงมา
น้ำแดงจักขวดนะ
เอา
สองลังเอาน้ำแดงจักขวด
เอาละครับ
เดี๋ยวจะถอยหน่อยกรรมการไม่เห็นเส้น
เอาละครับผู้ขี่สูสีนะครับทักทายทั้งห้าสิบห้าท่านเก้าต่อแปดนะครับ
เก้าต่อแปด
เอาเปิดเอาแปรมาข้างหลังเจ้าครอบมงไปเอาแปรมาเจ้าครอบมงไปเอามงมาเจ้าครอบมงยอดเรียบร้อย
เชือกกระแทกไปเลือกเอา ลูกกินเจ้ากินได้ไหม พอเอ้ย
ฝั่งเจ้าครอบแต้มตามนะครับแปดต่อเก้า
แปดต่อเก้า
เอาเสือไป
อืม
เอาแล้วครับแต้มเข้านะครับ
มึงจะไปเสือบเหย้าอย่างตะกอมึงเสือบเหย้าเห็นหยัง ขามันเปลี่ยนมาแห้งกว่านั้นบอกขามันน่ะเสือบลงน้ำมูนี่เพียงเนี่ยนาหลังลงน้ำมูนี่เพียงเนี่ย ตะกร้อไปเสือบเหย้าเขาหัวมันบ่ได้ตัว ถ้าได้เขาหัวได้ก็เขาขาหัว
คู่นี้สิบสามแต้มไปดู
คู่นี้เตะเกมสิบสามนะครับเก้าต่อเก้าตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ
เก้า ต่อเก้า
เข้ามาเอามงยอดเอาแปรมาเจ้าครอบแปรไปเอาแปรกลับมาเจ้าครอบมงไปเอาแปรกลับมาเจ้าครอบมงไป โดดเข้ายอดเอาแล้วครับ เอาแล้วสิบต่อเก้า อยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับ
เสือบลงน้ำหยอดน้ำหนาหลังนี่ล่ะ
เดี๋ยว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  ฟังป่าเสือป่าเชื่อเชื่อ
ทักทายทั้งหกสิบสี่ท่านนะครับ
ให้จบเลยสองเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่บิดแบบบิดเสียงเห็นบ่เนี่ย
สิบต่อเก้า
สิบต่อเก้านะครับ เอาแปรมาเจ้าครอบโมงไปเอาโมงมาเจ้าครอบโมงไปเอาแปรเอาแล้ว สิบ เอ็ดต่อเก้า
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย คันกูบอกเสือไปตลอดเลย
เออออกแนวออกแนวอะไรอะไรออกแนวเออ
สิบเอ็ดต่อเก้า
เจ็ดสิบคน เกม เอาโมงมาเอาเจ้าครอบแปรไปเอาแปรมาเจ้าครอบโมงไป แปรมาเจ้าครอบโมงไปข้างหลังเอาโมงมาเอาเจ้าครอบโมงไปเอาโมงยอดเจ้าครอบแปรไปเอาโมงมาเอาแปรไปเอาโมงมา เอาเรียบร้อยโอ้โห ลูกเดียวเกมนะครับ
อีหล่าเบิ่งชัวมันจะคิดได้ ส่วนมันก็ยาวหุ่น
ทักทายทั้งหกสิบห้าท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ นี่นะครับเจ้าคอบบางพีนะครับ
ไปเดียวเกม
เอาละครับเกมไม่เกมนะครับ
สิบสอง ต่อเก้า
สิบสองต่อเก้า เกมไม่เกม เอาโมงมาโอ้โหเอาแล้วครับ อยู่ที่ลูกเสิร์ฟเจ้ารถถังนะครับเจ้าคอปต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ เจ้ารถถังมีดีที่ลูกเสิร์ฟ
เก้าต่อสิบสอง
เก้าต่อสิบสองเอาดีดมาครับ เอาโมงมาเจ้าคอปแปรกลับไป ไปแล้วสิบต่อสิบสอง เอาแล้วครับตะกร้อกลมๆสิบสองรูสิบต่อสิบสองนะครับ
ไอ้ล่อโลดมันเสือไปตั้งนานละเออ มันบอกกล้าปั้นมานี่หรอก
สิบต่อสิบสอง
สิบต่อสิบสองนะครับเอาแปรกลับมาเอาเจ้าครอบมงไปเอามงมา เอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบสอง อยู่ที่เจ้าครอบต้องล็อกนะครับ ถ้าล็อกไม่อยู่พม่าจะตีเสมอทันที แต้มตามมาสิบเอ็ดต่อสิบสอง แล้วก็กลมๆสิบสองรูนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับเจ้าครอบขอลูกเดียวเกม ส่วนพม่ารถถังขอแต้มเดียวตีเสมอนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสอง
สิบเอ็ด ต่อสิบสอง
เอาเสิร์ฟมาเจ้าครอบมงไปเอาแปรมาเจ้าครอบแปรหยอด เอาแล้วอยู่ที่เจ้าครอบมงไปเอา เจ้าครอบมงไปเอามงมาเจ้าครอบแปรไปเอามงมาเอามง เอาแล้ว ตะกร้อกลมๆสิบสองรูนะครับ ตอนนี้ฝั่งเจ้าครอบบางพีตกเป็นรอง จากที่แต้มนำอยู่สิบสองต่อเก้าไม่เกมนะครับ ทักทายคุณเดชนะครับ ฝั่งพม่าขอแต้มเดียวเกมนะครับ
จะสำรองให้ข่อยคนล่ะข่อยเรียนสบาย เขาบอกว่าไปคิดเรื่องนี้
แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกม สิบสองต่อสิบสอง นะครับ ออกโอ้จบเกมนะครับ เป็นไปได้นะครับเจ้าคอบบางพีน้อยนะครับแต้มนำอยู่ สิบสองต่อเก้า ไม่เกมนะครับ โดนพม่ารถถังไล่ตีเสมอ แล้วแซงเข้าวินนะครับด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบสอง โอ้โหสุดมันนะครับแอดมินก็เสียงแหบเสียงแห้งนะครับกับการไลฟ์สดนะครับค่ำคืนนี้ที่สนามเฟสเจ็ดอมตะนคร คู่นี้เดี๋ยวแอดมินขอยัดตัดคลิปก่อนนะครับทักทายคุณเบสด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับวันนี้พม่านะครับยังล้อมอมตะเฟสเจ็ดไว้อยู่นะครับคงปักกันยาวๆนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ